วิธีการทำ sourdough มันทำได้หลายอย่าง อย่างบางคนเนี่ยเขาจะใช้พวกน้ำยีสต์ บางคนก็ใช้แป้งกับน้ำในการทำ แต่เรา adapt เพิ่มไปกว่านั้นก็คือนี่เราใช้อันนี้
คอมบูชา
อ่า
และคอมบูชาที่ดีก็ต้องเป็นแบบของ
อันนี้
Happy Kraten
<laughs> ใช่ หมักไว้นานๆเนี่ย มันก็จะมีไอตัวเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
SCOBY SCOBY ก็คือหลักฐานว่าคอมบูชานั้นนะมีจุลินทรีย์ที่มีชีวิต เพราะว่าพอทิ้งไว้พอมันเจอกับอากาศมันก็ยังย่อยน้ำตาลต่อไปเรื่อยๆ
อ่าใช่
แล้วมันก็สร้างบ้านตรงนี้เป็นแบบวุ้นขาวๆเคลือบข้างหน้าเอาไว้
อือหือ
ซึ่งก็มีจุลินทรีย์มีชีวิต แล้วก็มียีสต์สดอยู่ในนั้นที่จะเป็นองค์ประกอบในการที่จะมาใช้ในการทำ sourdough
คือนอกจากเราจะมีทั้งแป้งทั้งน้ำทั้งตัวคอมบูชาแล้วอ่ะมันก็จะมีเนี่ยแหละค่ะน้ำอากาศในบ้านเราแต่ละบ้านอ่ะมันก็จะมีความเฉพาะของมัน สิ่งที่ได้ก็คือมันเหมือนศิลปะเขาเลยเรียกมันว่า
อ่า
artisan
บางคนบอกเอ้ยทำไมรอบนี้เป็นแบบนี้รอบนี้แบบนี้ไม่มีใครไปบังคับจุลินทรีย์ได้
ใช่
แต่ว่าความแข็งแรงนี่แหละเป็นตัวทำให้มันพองฟูสวยอย่างที่
อือฮึ ใช่